วันหนึ่งขณะที่ท่านรอซูลเอนตัวนอนอยู่ในบ้านของท่านหญิงไอชะ ด้วยท่าที่เผยให้เห็นขาอ่อนของท่านอบูบักรก็มาขออนุญาตเข้าพบ ท่านรอซูลยังคงอยู่ในท่าทางเดิมและอนุญาตให้อบูบักรเข้ามา ทั้งสองพูดคุยกันจนเสร็จสิ้นธุระ หลังจากนั้นอุมัรก็มาขออนุญาตเข้าพบท่านรอซูลต่อ ท่านก็ยังคงอยู่ในท่าเดิมจนกระทั่งพูดคุยเสร็จธุระ แล้วอุสมานก็มาขอเข้าพบท่านรอซูลเป็นคนต่อไป เมื่อทราบเช่นนั้นท่านรอซูลก็ลุกขึ้นนั่งตัวตรงและจัดผ้าผ่อนของท่านให้ปิดขาทั้งสองอย่างมิดชิด แล้วจึงค่อยอนุญาตให้อุสมานเข้าพบเมื่อทั้งสองพูดคุยกันเสร็จอุสมานก็ลากลับ ท่านหญิงอาอิชะที่เห็นเหตุการณ์โดยตลอดถามท่านรอซูลขึ้นด้วยความฉงนใจว่า โอรอซูลของอัลเลาะห์ระหว่างที่อบูบักรกับอุมัรเข้ามา ฉันเห็นท่านวางทีท่าตามสบายไม่สนใจอะไรมาก แต่เพราะเหตุใดเมื่ออุสมานเข้ามาท่านจึงต้องเปลี่ยนท่านั่งและจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยด้วยล่ะคะ ได้ยินดังนั้นใบหน้าของท่านนบีก็ปรากฏรอยยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวราวไข่มุก ก่อนจะตอบว่าอาอิชะเอ๋ยจะไม่ให้ฉันรู้สึกอายต่อชายที่แม้แต่มลาอิกะฮ์ยังอายเขาได้อย่างไร ท่านอุสมานเป็นบุคคลที่ใส่ความละอายไว้ในตัวตนอย่างเต็มเปี่ยม จิตสำนึกของท่านสะอาดบริสุทธิ์ ทั้งการแสดงออกและบุคลิกภาพล้วนเปี่ยมไปด้วยมารยาทชั้นดี ถึงขนาดที่เหล่ามลาอิกะฮ์พากันปลาบปลื้ม รายงานโดยมุสลิม จากหนังสืออุสมานผู้มั่งคั่งทั้งสองโลก หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นสิ่งสอนใจในการดำเนินชีวิตอินชาอัลลอฮ์